คนไข้ชายอายุ สามสิบ ปีนะ บอกว่ารู้สึกว่าหน้าแก่ แต่ไม่รู้ว่าแก่ตรงไหนนะคะ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน วันนี้ก็เลยมาเจอหมอนะคะ บอกว่าอยากทำให้ผิวมันดูใสๆขึ้นนะคะ เออหมอก็เลยแนะนำเป็นฉีดโบท็อกซ์ทั่วๆหน้านะคะ แล้วก็ฉีด brow lifting แล้วก็ให้ฉีดเป็น Belotero Revive นะคะ อันนี้ในเรื่องของผิวนะคะ แต่หมอก็บอกเขาว่า แต่ถ้าเป็นหมอนะคะ หมอจะมองข้ามเรื่องผิวไปก่อนนะจ๊ะ แต่หมอจะมาจัดการที่โครงสร้างภายในก่อนนะคะ อ่า ขีดเส้นใต้ หมอจะจัดการที่โครงสร้างก่อน ให้เรียบร้อยแล้วค่อยจัดการเรื่องผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเคสนี้นะคะที่ต้องทำจริงๆ คือทำฟิลเลอร์ยกหน้านะคะ มาที่เรื่องเดิมคือคนไข้ไม่รู้ว่าหน้าเขาแก่ลงตรงไหนนะคะ หมอตรวจดูหน้าเขานะคะ เห็นเป็นก้อนฟิลเลอร์เดิมนะคะ เห็นเป็นก้อนฟิลเลอร์เดิมนะ บอกว่าฉีดมาแล้วสองปีนะคะ แต่ยังเห็นเป็นก้อนๆอยู่นะคะ เกิดจากการฉีดไม่ถูกชั้น แล้วก็ฉีดไม่ถูกวิธี มีร่องตรงไหนก็ถมตรงนั้นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ฉีดเสริมกระดูกนะคะ ไม่ได้ใช้แบบอ่อนเกลี่ยให้เรียบนะคะ มันก็เลยไม่เป๊ะนะคะ เคสนี้หมอทำหน้าให้เขาดูว่านะคะ ต่อไปหน้าเขาจะแก่ลงแบบนี้นะคะ เนี่ยลงแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นะ อยากเด็กลงทำยังไง ดึงขึ้น เข้าใจไหมให้ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้ดึงขึ้นอย่างนี้ ไม่ค่อยเห็นนะ มันจะมีร่องมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็มีร่องมาอย่างนี้ เส้น อันนี้ orbital retaining ligament อันนี้เป็น zygomatic อ่า cutaneous ligament นะจ๊ะ อ่า มีสองเส้นนี่หลักๆนะ ตอนเราไว้ ตอนเรา อ่า แก่ลงไปทุกปีหน้าเราจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หน้าที่เราทำยังไง ดึงขึ้น เห็นไหมคะ เห็นหน้าหมอไหมคะ เด็กขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ จึ๊ก จึ๊กนะ อ่า งั้นเคสนี้คนไข้มีงบสองซีซี หมอก็เลยใช้ฟิลเลอร์แบบแข็งฉีดเสริมกระดูกตรงนี้ที่มันยุบยุบลงไปนะคะนะแล้วจะมีก้อนฟิลเลอร์ตรงนี้ใช่ไหมเออหมอก็ฉีดใต้ก้อนฟิลเลอร์เสริมกระดูกตามแนวเส้นเอ็นนะคะแล้วก็ฉีดตามแนวเส้นเอ็นนะคะอ่าทำเสร็จแล้วคนไข้บอกว่าอ๋อ ที่มันแก่ลงมันแก่ลงตรงนี้นี่เอง พอฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าเสร็จนะคะ ถึงรู้ว่า หน้ามันเด็กขึ้นมันเป็นยังไงนะคะ หมอแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆนะคะนี่ก็ตามนี้แหละค่ะนะผู้ชายส่วนมากก็ไม่ค่อยอยากฉีดฟิลเลอร์หรอกค่ะอ่านะพอบอกให้มันตรงจุดนะคะ ก็เลยเห็นแบบเออตรงนี้นี่เองนะคะ จุดที่ทำให้มันดูแก่ แล้วก็แก่แบบไม่รู้ตัวว่าว่ามันแก่จากอะไรนะจ๊ะเคสนี้ก็เลยทำฟิลเลอร์ยกหน้านะคะ แล้วก็ฉีดโบท็อกหน้าผากหว่างคิ้วหางตา แล้วก็ brow lifting หน้าที่มันยกอยู่แล้วนะคะ จากการฉีดเสริมกระดูกนะคะ มันก็เจอ brow lifting อีก หน้าก็ยิ่งยกขึ้นไปอีกนะคะ เคสนี้ก็กลับไปด้วยความพึงพอใจแล้วก็ชอบมากๆนะคะ ก็กำลังหาโอกาสมาเติมขมับต่อนะคะ แล้วก็ฉีด อาจจะฉีด Belotero Revive ต่อนะคะ เพื่อดูแลเรื่องงานผิวต่ออีกนะจ๊ะ